ก่อน
ครับ
วันนี้วันเกิดใครลูก
เบิดเกิดแตงโม
วันเกิดแตงโมใช่ไหม
ใช่
แตงโมมีเค้กไหมลูก
พี่คิด
ไหนเอาเค้กให้ดูหน่อยอันไหน
เนี่ย
นี่เหรอโอ้โมชอบไหมลูก
ชอบ
อืมชอบ โมโมจะเป่าเทียนไหม
โอเค
อ่ะตอนนี้กี่ขวบละ
ชิวดแล้ว
สี่ขวบเหรอ สามสิหนูสามขวบ
ชอบ
สามทำไง
ปวด
สามขวบแล้ว สามปีแล้ว
จุดให้
โมทำอะไรนะ
แตงโมจุดให้
จุดเทียนเหรอ ลองเอาเทียนปักตรงไหนลูกหื
จากตรงนี้
ปักตรงนี้ อุ้ยอย่าไปจิ้ม อย่าเพิ่งจิ้มสิลูก อูเละเลย ดูดกิน ดูดกิน <laughs> เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แม่นายมาก่อนเนาะ โอเคไหม
โอเคอมดี
อ่ะโม โมทำอะไรทีเนี้ย โมทำอะไร
ทำเค้ก
จุดจุดเทียนก่อนใช่ไหม
ตรวจเทียนก่อน
นี่ จุดเทียนใส่อะไร ใส่เค้กใช่ไหมอืมดู
วันเกิดใครวันนี้
มันเกิดใครลูก
วันเกิดแตงโม
มันเกิดแตงโม
วันเกิดแตงโมกี่ขวบแล้ว
ไอ กี่ขวบนะพี่ซันบอก กี่ขวบ
นับนิ้วที่
กี่ขวบแล้ว
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อ่า สามขวบแล้ว
ไม่
อ่าร้องเพลงอย่างเงี้ย โอ้โห
ปรบมือด้วยมา Happy birthday
Birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โมร้องเองได้ไหมอ่ะ
Happy birthday อ่ะร้อง
อธิษฐานก่อนประนมมืออธิษฐานก่อน
อ่ะ
อธิษฐานก่อนครับ คำว่าอธิษฐานคือขอพร ขออะไรบ้าง
ขอเค้ก
ขอเค้ก <laughs> โอเค
เขาเป่าเค้ก เอาเป่า เป่าก่อนเป่าแรง
เอาเป่าเร็ว อู
แรงแร้งถึงไหม อีก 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 โอ้น้ำลายไปหมดเลย อีก อีกเร็วๆโอ้ตบมือ
ปรบมือ
ขอบคุณครับขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบ ขอบคุณแม่ก่อนครับอุ้ย เอาแรงๆ
เออ
อีก อืม
ปรบมือ
แอบ
แม่
โอ้อร่อยไหมลูก
โอ้เฮีย
อร่อยไหมครับ โมอร่อยไหมลูก
อร่อยไหม
ใช่
อร่อยครับ
บอกก่อน ขอบคุณใครใครซื้อมาให้นี่
ใช่ครับ
อร่อยครับ ใครซื้อให้ ใครซื้อเค้กมาให้
เจลี่เอาช็อกโกแลตหรืออันแดงๆนี้
โอ้โห สนใจกินอย่างเดียวเลย อร่อยไหมเนี่ย โอ้โห
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะแตงโมบอกก่อน
นมนมลอย
อร่อย
อร่อย วันนี้วันเกิดใครนะ
<laughs> อร่อยต้องกระโดดอย่างนี้เหรอลูกอืม อร่อยแล้วกระโดดนี่
เกิด
กินเยอะๆนะ
ให้นายเย็นบ่
<laughs> กิน ป้อนแม่นายดิโมโปโมแตงโมต้องป้อนดิ
ไหนป้อนแม่ที่
ป้อนไง
เอาช้อนตักสิ ช็อกโกแลตนี่ใช้มือจับได้เหรอ
อ่า อ่า นั่นแหละ เอา เอาไม่ไหนบอกว่าจะป้อนแม่นายล่ะ ป้อนไง ป้อนไงอ้าวโอ้เก่งจังเลย
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
กินเยอะๆนะ